เย้เย้ทรงสวยจัด
อันนะชิวหน้าแล้วก็ใส่ที่อุดกระจกเนาะเป็นไงทรงได้ไหม เพราะว่าเบาะเราเป็นเบาะเชงใช่ป่ะเราต้องปาดตรงนี้ เนี่ยปาดอันนี้ออกเพราะว่าใส่แล้วมันติดตรงเนี้ยมันขันน็อตไม่ได้เนี่ยเบาะ มาใส่เบาะแล้วคนนี่เบาะ Forza แกปซี่ตัว400 3 นิ้วสอดนะครับอันนี้โหลดหน้า2 นิ้ว เนี่ยประมาณเนี้ย เย้
เตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
อ๋อก็ เตรียมแต่งจัดทรงไงทุกคนก่อนอื่นเลยก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะก็ผมดร๊ากอาย Channel วันนี้เรามาแต่ง Forza ไว้ทุกคนนี่เห็นอะไรไหม เบาะนี่ ทำการชำแหละแล้วอันนี้คือเตรียมใส่นะดูโช้ค แกสซี่ตัว400แล้วก็มาดูด้านหน้าอันนี้เพิ่งใส่ไป นี่มาดู ระวังเหยียบด้วยอะไรมันเยอะ นี่บอกแล้วว่า ใส่คนเดียวนี่โคตรยากนะอันนี้ใส่กับอันหนึ่งนะนุ่นอันหนึ่ง คุณช่วยนี่เอามาดูความหล่อก่อนนี่ทุกคนมาดูความหล่อของชิวหน้าก่อนอันนี้ผมเปลี่ยนชิวหน้าแล้วก็ใส่ที่อุดกระจกเนาะเป็นไงทรงได้ไหม เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันนิดหน่อย อันนะใส่ปิ้งเฮ้ยหล่อแล้วอ่ะเหลือแค่ไฟทุกคนไฟเดิมอยู่ นี่อันนี้อันอื่นก็เดิมๆนะแค่เปลี่ยนตัวนี้แล้วก็ตัวนี้น็อตก็อันเดิมไม่ได้เปลี่ยนอันนี้นะดู เป็นไงของเดิมก็ใช้ได้มีงบค่อยจัด ประมาณนี้แหละแล้วก็สถานีต่อไปเราต้องอันนี้ด้วยเห็นไหม ตรงเนี้ยมันติดเพราะว่าเบาะเราเป็นเบาะเชงใช่ป่ะเราต้องปาดตรงนี้ เนี่ยปาดอันนี้ออกเพราะว่าใส่แล้วมันติดตรงเนี้ยมันขันน็อตไม่ได้เนี่ยเบาะ แต่งแล้วตอนเนี้ย เนี่ยเหลือใส่แค่อันนี้แล้วก็โช้คหลัง อ่ะแล้วก็อันนี้ เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จแล้วกันเนาะเดี๋ยวขอตัดอันนี้ก่อนนี่ตัวหนักเลยตัวเนี้ยต้องตัดทิ้ง
ใส่ไฟมาเลย
ใส่ไฟ โอเคไป เตรียมก่อน นี่ กันแบบไฟกระเด็นแล้วมันแบบทำให้เสื้อสีเลอะเนาะ นี่เป็นไง อย่างกินก็เป็นศาสตร์มันเลย ได้ เดี๋ยวเราให้พ่อตัดให้เนาะมันอันตรายทุกคนแบบมันจะแตกเนี่ยเห็นไหมลูก ก็เห็นยังนะ ลูกหนู ลูกหมู ลูกหนูแหละนี่แล้วก็ที่สำคัญลืมบอก มีขาตั้งด้วยตัวนี้เป็นขาตั้งโหลด แค่นี้แหละอะไรก็5-6 ชิ้น บอก โอเค ว่าไปดีกว่าไป นี่ละฮอน
ใบเขีย ใบเกียร์
คม ฮอนวะ
ผ่อนนะ
โอ้ ฮอนเยอะ เจียเก็บคมนะครับ คมกิ๊บ ต่อไปเราก็จะมาเจียนะครับทุกคนเพราะว่ามันคมมากเลยเนี่ยต้องเก็บงานก่อน ใส่เบาะแล้วคนนี่เบาะ Forza อันนี้เพิ่งตัดไปนี่มาดูงานละอันนี้ให้พ่อช่วยนะครับช่วยตัดเพราะมันอันตรายเนาะ นี่แล้วก็เจียเก็บงานประมาณนี้อุ้ยเนียนคลิปเหมือนไม่ตัดเลยอ่ะ นี่มาใส่กัน ใส่ได้ไหม
ดี ไม่ตัวขับสองศูนย์ เรียบร้อย เอาสี่ตัว จะส่งสิ่งนี้
เท่ปะ อ๋อยังบ่เห็นรถอยู่เท่เลย โอ้ยกูดะ ดูเว้ย
โอ้ไม่
ส่งเซ็งไม่เห็นหรอส่งเซ็ง โอเคครับทุกคนต่อไปก็ใส่โช้คนะครับตอนนี้ก็ทำการถอดแล้วมาดู อันนี้มันต้องใส่สองคนนะแนะนำเราต้องมีเพื่อนใส่นะครับใส่คนเดียวก็คือมันโยกเยกอ่ะ ไปอันนี้ โซ่ขางได้ปะเนี่ย ถือคนละขานะครับ
เอาโซ่มีสองตัวป่ะ
เอ้าแมนเลยรถใหญ่ปะเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นครั้งนี้เฮ้ยครั้งพี่
มันอยู่ข้างซ้ายตัวนั้น
อันนี้มันเตี้ยกว่าประมาณ30 มิล
แล้วก็คันตัวเครื่องมือส่งผมบ่
โอ้ ดึงถอดโซ่
จับข้างนี้
ฟังสิ
กูจะไปถอดออกด้วย ถอดได้อยู่ว่าไม่ต้อง
ได้ยกไป พอดีกูคันไปละ โอ้ติดคอแล้วก็20,000ได้ เอาขึ้น ว่าต้องใส่พร้อมกันวะ กันเกลียวไว้ข้างในนะครับ ยกลง โอเค เด็กจานแค่นี้แหละโอเคเดี๋ยวว่าไปตอนนี้แบบ ใส่ยูบ็อกอะไรครบดีกว่าเนาะแล้วก็ถ่ายครั้งเดียวเลย ไปโอเคทุกคนตอนนี้ก็ทำการใส่ยูบ็อกเรียบร้อยนี่มาดูด้านในคือโรงงานเขาผลิตน็อตเหลือนะคนดูดิ น็อตมันเหลือประมาณนี้3-4 ตัวผลิตเหลือนะเนี่ยนี่แล้วก็อะไรต่อไปก็เป็นการปิดนะครับก็จะเป็น F 350ก็คือ Forza 350อันนี้ผมสั่งมากับบอลเลยนะลืมบอกที่สั่งเนาะอันนี้ผมสั่งมาใน Shopee นี่ ของ Shopee แล้วก็อันนี้ของตามนี้เลย ของ Dodo Shop นะครับ Dodo นี่ตัวนี้สติกเกอร์ตามนี้ผมไม่ดื้ออะไรประมาณนี้ ตรงนี้ผมสั่งใน Shopee เหมือนกัน800ตัวนี้ก็800ตัวนี้ 2-3 พันนี่แหละจำไม่ได้ อันนี้ก็700มั้ง ประมาณนี้แล้วก็อันนี้ก็ Shopee ส่วนท่อก็ไปใส่ที่อุดรอันนี้ก็ Shopee ตัวละ 5,000 กว่าบาทประมาณนี้แหละ อันที่เอาออกก็จะมีอันนี้ ตามนี้เลย โอเคเดี๋ยวขอตัวใส่ขาตั้งแล้วก็ที่ปิดกันตกก่อน เกือบสุดแล้วเหลือคาร์บอน
เย้เย้ทรงสวยจัด
โอ้ของแท้
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ทำการจัดสภาพให้เรียบร้อยนี่เป็นไงอันนี้คือขาตั้งเราไม่ได้เปลี่ยนนะเพราะว่าอันเดิมอ่ะมันใส่ได้เว้ยทุกคนนี่มาดู นี่ขาตั้งอันเดิมเอ้ยตั้งได้เฉยด้านหลังนี้ผมโหลดลงประมาณ30 มิลนะอันนี้เป็นแก๊สซี่ตัว400ประมาณนี้เลยด้านหลัง400ด้านหน้า2 นิ้ว อันนี้กี่สอดวะเนี่ย3 นิ้วสอดนะครับอันนี้โหลดหน้า2 นิ้วมาดูมาว่ามันปักไหม เอาแล้วนะ เนี่ยประมาณเนี้ยมาฟังเสียงใกล้ๆแล้วเอ้ยมีเสียงเลยแต่ไม่ปักนะ เพราะว่านุ่ม แล้วก็อะไรว่าแล้วก็ตรงนี้เปลี่ยน แกนล้อด้วยแล้วก็มีบูท แล้วก็ ด้านหลังก็เปลี่ยนบูทแล้วนะเพราะว่าด้านหลังอ่ะมันมีปัญหาไว้ทุกคนเวลาเราขี่อ่ะไอ้บูทอันเดิมอ่ะมันแบบมันบางมันทำให้ล้อมันสายได้เนาะ ก็ประมาณนี้เลยแล้วก็เหลือ ท่อก็ใส่แล้วเนาะก็รีวิวไปแล้วเหลืออะไรวะบออันนี้บอ เดี๋ยวเปิดให้ดูด้วย เอานะ ยีดเป็นไงนี่เบาะอันนี้เป็นเบาะใน Shopee นะครับประมาณ 2,000 3,000 นี่มั้งจำไม่ได้ตัวเนี้ยแต่ว่าเราตัดตัวนี้มาดูแล้ว นี่เก็บงานประมาณนี้ เป็นแนวทางแล้วกันเนาะแล้วก็ตรงนี้น็อตเดิม ใส่ ปิดกันตกอ่ะ โอเคเรียบร้อยประมาณนี้เอ้ยแล้วก็ชิวหน้า มาดูด้านหน้าแล้วคือแบบหล่ออ่ะขี่แล้วหล่อเลยอ่ะ ดูรวมๆหล่อไหม เปลี่ยนตรงนี้ด้วย ที่อุดกระจก ที่แรกมีกระจกแล้วก็อุดแล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนชิว ใช้ได้ไหมวะ พูดนะ
ชีด
แต่ว่าการต้านลมก็น้อยลงนะ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวขี่ให้ดูสักรอบแล้วกันนะ นี่ของผมไป นั่นของมาส่งอีกแล้ว แก่แล้วสดๆร้อนๆ อะไรวะ อ๋อความติ๊ก อันนี้ซื้อมาตุนไว้นะเพราะว่าถ้าเบิกใหม่ก็1,800นะอันนี้ซื้อมา600จากอาร์มนักชิว เหมือนเดิม จากอาร์มนักชิวนะครับ ปั๊มติ๊กมือสอง110โอเคเดี๋ยวขี่ให้ดูสักรอบนะ เปลี่ยนแค่นี้แหละรถเหลือเอาล้อไปทำสี
ทำสีอะไร
ไม่บอก เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปแล้วกัน
หมกไว้หมกไว้
ดูเท้าดิทุกคน เป๊ะ คิดเลยอ่ะ นี่เต็มตีนแล้วขี่ได้ รอเลยอ่ะ โอเคครับส่วนงบประมาณเดี๋ยวสรุปให้คลิปหน้าแล้วกันเนาะโอเคประมาณนี้แหละคลิปนี้เป็นไงทรงได้ไหม ไหนให้เธอลองนั่งดีกว่าก่อนปิดคลิปเนาะ ยีด ขี่เลยขี่เลย
ที่ไปใส่ละ
ขี่อ้อมคือของยานี่ขี่อ้อม แล้วเรามันต้องเห็น
หมาสีเห่า
ด้านท่ออ่ะจังสวย เอ้ยพูดอะตีนฮอดปะเนี่ย
ห่อดิ
เอาซับอ่ะไว้ก่อน เอาขี่เล่นแบบอีหลี โอ้ รถมันต่ำมันขี่ง่ายเนาะ ก็ไม่ได้ขี่ไปหรอก โอเคปิดคลิปแล้ว
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจุ๊บๆรถไม่ได้ล้าง นั่นหรอ เก้าแล้วเนาะ ตอนแรกไปใส่เนี่ย
ไปตืด
แต่ตืดๆอ๋อนึกว่าตึก
ๆว้ายตึกตึกเป็นจาโลละ
<laughs>